จะแอคจะแอคใช่ป่ะล่ะแอคก็ต้องโพดิ
เออเอาเอาล่ะเรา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 เป็นแชมป์โพสักวันหนึ่ง
เอาดิ เอาดิ
เนี่ย
แอคก้ากูไม่เคยเข้าไปแล้วได้ของเลย
ไปโรถฮอก ไป
เอ้ยทักทายหุ่นยนต์ได้ด้วยเหรอ
เอาโห
อัดคลิปไง
เป็นเหี้ยอะไรตีกูจังเลยไอ้สัตว์มาดิมาดิไอ้เหี้ยมาดิ
โอ้โหกูอัดคลิปก็ไม่ต้องเป็นต้องมึงไปลงโพลมึงต้องไปโชว์โง่เอาคอนเทนต์อย่างเดียวเลยไหมเนี่ยโอ้
ไอ้เหี้ยแต่ก่อนตอนเราเล่น พับจี ไลท์ในคอมแม่งก็ดีนะเว้ยแมนชั่นอ่ะเออแต่ตอนนี้แม่งแบบ
ดีดีทุกที่อย่างแหละไอ้สัตว์โปร
ดี
เออมีดีทุกอย่าง
ก็ดีนะพูดถึงอะ
โปเฮีย
คือพวกกูโดนเก็บหมดไอ้เหี้ยไอ้ออกแม่งขโมยรถพุ่งก่อนหนี
เฮ้ยโอ้ขึ้นระเบียงพอดี เยี่ยม
เฮ้ยเหมือนจะ free loot เลยนะเหมือนไม่เห็นใครเลยลงแอค
เปิดมา
ลงทั้งทีแอคหน่อยดิ
ไอ้เหี้ยตายยังไงตายมากี่รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มีเสียงปืนเดี๋ยวมึงรู้
แอคแอคหน่อย
บ้าน
แล้ว
แอคหน่อย
นี้ใครอยู่เนี่ย
แล้วมันก็จะกลาดกันเต็มเลยเว้ยแล้วแบบไม่หยุดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกว่ามีคนใช่ปะแป๊บนึง
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวได้มีละ
นี่ไง ทำตัวเงี้ยทำตัวอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ถึงตายกันอ่ะ
อยากลองยิงเลยเอาละไอ้เหี้ย
เนี่ย ไอ้เหี้ยหลังหลังเรานี่หว่ากี้
เอา ยู เอ็ม พี มานี่
ระวังนะ
เดี๋ยวเช็คเอ้ยเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไปเจอแล้ว
เอาเดี๋ยวเมื่อกี้ใครอยากแอคไอ้เหี้ยมึงจะเข้ามาบ้านเดียวกูกับกูทำไมเนี่ยกี้ไอ้สัตว์
เรียบร้อย คนอัดคลิปนี่แหละครับแอดแอคเองโอ้โห
เออเราต้องสร้างคอน
มีมีตัวมีตัว
เราต้องสร้างคอนเทนต์ให้นนท์ไง
มีตัวเหรอ
ไอ้เหี้ยนนท์มันอัดคลิปทั้งทีต้องให้เออ
คือกูต้องหล่อใช่ไหมกูเป็นคนอัดคลิปกูกูต้องหล่อ
เออ เออให้นนท์ได้แอคไอ้สัตว์
ไหนเออเจอโอเค
ทำไมกูหล่ออย่างวะไอ้สัสเอ้ยมีอีกมีมีมี
สรุปบอทจบเลย เอ้ยสามตัว ใช่ไหม
เออมีอีกมีอีกมีอีก
ไหนไหนไหนมายิงมาจากไหนเฮ้ยหลังหลังหลัง
ไปหนึ่งเก็บของอยู่เอาเหรอไปหนึ่งเก็บของอยู่
โอ้ยโอ้สองตัวสองตัวหลังสองตัว ไอ้เหี้ยบอกเก็บของอยู่เหี้ยอะไรล่ะ
ยิงน็อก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 หนึ่งยิงน็อกหนึ่ง
โอเคโอเคน็อกไปตัวหนึ่ง
เอ้ยมีมีมี
ยิงอีกตัวยิงอีกตัวยิงอีกตัวมีบอกมีสองตัวไง เออผมแม่งกากัน
น็อกสองน็อกสอง
เฮ้ยหลัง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 มาอีกตัวหลังมาอีกตัว
อืมไอ้
หลังแก้ผ้ามาอีกตัวเนี่ย
เหี้ย
แม่กูไม่น่าเรียกแขกเลยใครอยู่ไหนวะ
ไผ่อยู่ข้างบนไผ่อยู่ข้างบนไผ่เห็นละกูว่ามันกำลังวิ่งไปทางอ๋อง
เห็นอยู่เห็นอยู่
ออกอยู่ไหนวะ
ยิงมันยิงมันยิงมัน
อ๋ออ๋อ
โทษโทษโทษปืนมันลั่น
เฮ้ยไหนไหนบอกไม่มีคนเนี่ยมากันเป็นสิบเลย
เชี่ยทำไมกูไม่เห็นวะ แม่เพราะกระสุนอันนั้นเลยนะ ระเบิด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วไผ่ยิงมัน ใครชนะได้เห็นกัน
ความแบบ
โทษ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 
ประเมินแมตช์แมตช์นี้สนุกไหมสนุกมาก
อ๋อมีอะไรอยากจะพูดกับพวกกูไหมไอ้สัตว์
อ๋อฟรีรูทไอ้สัส
มากัดกาอะไรไอ้เหี้ยเลิกเลิกเลิกไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วเหรอไม่ไม่เก่งแล้วเหรอไม่
ไอ้เหี้ย
โอ้โหโหโห
รถทอกไหมรถทอกไหม
เออไปเลยพักว่ะ
กี้ไปไหนกี้ไปไหน
เอ้ยโพโพแยกกันนะสอง
ที่มีอย่าเรื่องมากดิไอ้สัสสองเสียงไป
อย่าแยกดิไอ้เหี้ยถ้ามึงแยกไป
เออเรื่อง
นู่นแล้วอะ
โพมึงตายแน่เลย
มากอะไปไปไป รอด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 
มีคนลงมีคนลง
ไปไปรถฮอกรถ รถฮอกก็รถฮอก
โอ้โหลงเยอะมากเลย
ก็เลยไปไง
ไอ้เหี้ยนนท์มีเอพ่นด้วยเหรอ
เฮ้ยมัน มันลงรูนหมดเลยกูเพิ่งได้มาเนี่ย กูได้ได้พ่นเหลืองมา
กูไม่อยากใช้ไอ้เหี้ยแม่งเปลือง กูยังไม่รู้เลยว่าใช้แล้วแม่งมีประโยชน์อะไรกูไม่เอา
ทำ
ไม่มี
ทุกความสวยงามไง
เออก็เหมือนเหมือนชุดเราแหละไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เออแล้วมึงจะซื้อมาใส่ไหม เฮ้ยแดบ
ไอ้เหี้ยแบบไม่โหลด
แดบแดบแดบ
ติดตามอย่าแยกอย่าแยกไอ้เหี้ยเราแยกไปแล้วไอ้สัส
อ่าวชิบหายละ
Defend the mark.
แก้ไว้แก้ไว้ตรงไหนอะ
ข้างๆเราอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วสองตีตีหนึ่งแล้วน่ะ
โอ้โหข้างหน้าอีก
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตี
มันอยู่
ข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มีโอ้โหมึงลงมามีกระเป๋าสองมึงตลกวะเนี่ย
เดียวด้วย ไม่ใช่ตีแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ตีเดียวแล้วไอ้สัตว์สภาพนี้
เฮ้ยมึงอย่าห่วงกูมีปืนกูมีปืน
เออมึงมีปืนไง
โอ้โหมึงมีไง
มีปืนแล้วไงเขาก็มีไหม
มึงมีไง
กูจำได้ว่ามันลงหน้ากู ใครยิง
เดี๋ยวละ
กูได้ยินเสียงยิงข้างหน้าชัดมากเอ้ยในบ้านในบ้านภายภายในบ้าน
เออ ไผ่ไผ่ไผ่มุ้งไผ่มุ้ง
ยิงไม่โดนโทษโทษโทษ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยด้านนอกด้านนอกมี ด้านนอกมีตัวยิงกูด้านนอก อยู่ไหนวะ
ใครโดนใครโดน
ช่างมันวิ่งก่อน
มึงโดนยิงอะ
ขอแอคหน่อยไอ้สัตว์
ขอรอหน่อยใช่ไหม ตรงไหนตรงตรงแถวแถวหน้าเราอ่ะมีอีกนะอ๋อ ยิงกันตรงไหนวะ
มึงไอ้เหี้ยมันรอบทิศอะมองไม่เห็นเลย
เอ้ยข้างหลังข้างหลังสามข้างหลังสาม
มึงดูมึงดูในแมปไอ้สัส
โอ้โหโอ้โห ฝั่งฝั่งทิศ
N E N E สามคน
เอ็น ดับเบิลยู
ทิศสองหกห้าสองตัว
เห็นแล้วเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อ๋อ
มีแม็กเดียวด้วยสิวะ
แม่งมีแค่ปืนพกด้วยสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังมีมีอีกหลังมีอีก มาแล้วมาแล้วเห็นเห็นเห็นหลัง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 
โอ้โห
อ๋ออ๋อ
เยอะไปว่ะ
ยิงได้ปะวะ
เข้าบ้านมา
สี่คนกูเห็นสี่คน
เฮ้ยอย่าปิดประตูบ้านเปิดด้วย <laughs> เอากูเข้าไปก่อน
ยิงได้ยิงนะกี้
กูคานไม่ได้อะเลือดกูน้อยมึงดูดิเลือดกูดิ
หนักกว่ากูอีกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ที่มึงตายไปไหน
คนน็อกยังเลือดน้อยคนน็อกยังเลือดเยอะกว่าไอ้สัตว์กูบอกให้
ไม่ไม่ถ้ากูคานคือมันรู้แน่นอน
เออ
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เออมึงตื่นเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
อืมเกือบ
มันเข้ามันเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
ช้าแล้วเหรอ
โอ้โหกูโดดเลย
มันชาร์จเข้ามันชาร์จเข้า
อ่าเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูประตูเดี๋ยวกูดูประตูแม่งเลย
เดี๋ยวกูเล็งหลังให้มันไม่เห็นกู
เอออองอองดูของมันดูของมันมีมีของดีไหม
ไอ้เหี้ยมามามา ไม่มีเหี้ยดีเลย
จบเลย
เฮ้ยโอ้โห
มียาไหมขอเถอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
โคตรเยอะข้างหลัง หลังบ้านมึงมีสี่คน
ไอ้ชี้ประตูนี้เสือกเปิดไว้อีก
ที่กูเห็นชัดเจนมาก
เลือดไอ้กี้โคตรคอมหวังเนี่ยไอ้สัตว์
กี้แล้วมึงอยู่ไหนมึงทำอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
กูแอบมันอยู่เนี่ย
แล้วมึงดูเลือด
ไอ้เฮียลักกี้มึงแอบเลยนะ
ไอ้
มันไม่เห็นกู
มึงดูเลือด
มันก็ไม่เห็นกูแล้วมันกำลังจะเห็นกูแล้วกูเชื่ออย่างนั้น
ไม่มึงดูเลือดไอ้ ไม่ไม่ไม่
เอื้อ
นนท์มึงดูมึงดูเลือดไอ้กี้เราให้มันแอบเหอะจริงๆไอ้สัตว์
อ้าว มันเห็นกูแล้ว
ดูเลือดมันแล้วให้มันแอบเหอะไอ้สัตว์อุบาทชิบหายไปละเย้เย้เย้
เออ
แล้วไปได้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 ไปลงไกลๆไป
ใครแอค
ไอ้เฮียใครมันกลางร่มวะเนี่ย หรือเปล่าวะ
ใครวะไอ้สัตว์ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อมันพุ่งเฉยๆกูตกใจนึกว่ามันแบบมันลงเครื่องบินมาแล้วกลางร่มเลย
ก็เฮียเกินไอ้สัตว์
เช่
แล้วปล่อยไปแบบปล่อยไปแบบไอ้โอ๊ตอะ
ไอ้เฮียหลักสูตรไอ้โอ๊ตนี่หว่าไอ้สัตว์แม่งกว่าจะถึงพื้นเขาก็ตายไปแล้วยี่สิบคนเลยแหละ
ไม่มีใครมาตั้งใจเรียนแบบเรานะ
อืมฟรีรูท
โอเค อย่ามาตั้งใจเรียนแบบพวกกูตอนนี้
ฟรีรูทฟรีรูทฟรีรูท
เฮ้ยไม่ฟรีแล้วไอ้สัตว์
ไม่ฟรีเหี้ยอะไรวะ
ไม่บอกกูกูเห็นกูเห็นกูเห็นล่มเมื่อกี้
ไม่ฟรีไม่ฟรี
ข้างหลังข้างหลัง ชนนเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่วะไอสัตว์โอ้ไอเหี้ยขอบคุณละกูเข้าใจละ
ใช่ใช่ นี่ไง free loot ไงอ๋องยิงล่วงไปแล้วแหละ
ไอ้สัส
กูเสียงตีตรงกูเสียงตีตรงกู
เฮ้ย หน้ากูหน้ากูหน้ากูเลย วิ่งมาอยู่ตรงนี้เลย
โอเค น่าจะเสียงตีนตรงนนท์นั่นแหละแต่กูบังเอิญได้ยินไปด้วยอ๋อไม่ใช่นี่หว่าเสียงตีนตรงกูด้วย
กูมีเวกเตอร์ไอ้สัตว์รัวมาก ไหนไอ้สัตว์ ไม่ต้องคานไปแล้ว ตกใจไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคมันก็คือเสียงตีนตรงนี้นี่เอง
ตกใจเหี้ยไป มี เอ็ม สิบหก ด้วยใครอยากได้หยิบไปเลย ยังไม่ทันได้บอกเลยมึงหยิบไปแล้วไอ้กี่
กู
<laughs> เร็วมาก
กูอยากได้เว้ย
หลักสูตรจอมโจรไอ้เหี้ย
กีกี้สับปะเหร่อไอสัตว์
สูตรอะไรไปพูดไป
กีกี้สับปะเหร่อไอสัตว์
<laughs> เก็บศพ เอาเอามีหน้าที่เก็บศพนี่เอง โอ้โหมึงสากันมันมาก
เฮียกูยกฉายานี้ให้เลยสัตว์
เหี้ยล้มปุ๊บไอ้ที่กี้ไปคำแล้วไอ้
หน้าโรงเรียนแม่งเยอะจังวะ
ไอ้ เหี้ย กูเป็นคนยิงนกแท้ๆไอ้เหี้ยวิ่งไปไวกว่ากูอีก
แม็ก
อืม มึงก็ยิงกันซะ
ติด holo ดีกว่ากูถนัด holo มากกว่า red dot อีก
โอ้เลยครบ
อืม holographic ไอ้สัส
Hololive
ตานี้กูมีควันหกลูกเลย
เจ็ดเค
เฮ้ยใครมีใครมาตายตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ย
เหยียบตีนไม่บาด
มีเวกเตอร์แล้ว
กูเองกูเอง
ไม่เอาไม่เอา SCAR ก็ได้
เฮ้ย
เอา เอ เค ละ
มีคนรู้แล้วนะอ๋อง
มีแล้วแหละไอ้เหี้ยยิงกันขนาดนั้น
อันตรายนะไว้ก่อน
เฮ้ยมีคนลงมีคนลงข้างหน้า
ที่ไหนที่ไหนพูดดิพูด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งอยู่ข้างหน้า
นี่เนี่ย หนึ่งร้อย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 
เจอเจอเจอละ
เฮ้ยเอ้า
ไหนวะ
ไม่ใช่ดิ
บ้านฟ้าบ้านฟ้าเห็นเฮ้ย
อุ้ย โอ้โหบ้านขาวบ้านขาว
เฮ้
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ยเฮ้ยเจออยู่บนอยู่อยู่ชั้นบนอยู่ชั้นบน
อ๋อเห็นแล้ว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 
อยู่ชั้นบนเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ยเอ้ย
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
โดนโดนโดน รอมันยิงให้หมดแม็ก
ชนมีควันไหมน่ะ
โอ้
เฮ้ยเอ้า มาจากไหนอีกอะ
ตัวเดียวเลยอีขาวเนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้มัน reload อยู่มันยังไม่ได้ยิงนี่
เลิกแอคเลิกแอคไอ้เหี้ย
มึงเข้าใจคำว่าโปรป่ะไอ้สัส
เลิกแอคเลิกแอคเลิกแอคไอ้สัสเลิกแอคเลิกแอคเลิกแอค
อ๋อไอ้เหี้ย